สวัสดีค่ะ จากการตรวจวัดค่าสายตาของคนไข้เมื่อสักครู่ พบว่าค่าสายตาได้สั้นลงจากปีก่อนมากค่ะ
ต้องตัดใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
โอ้ งั้นอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องเสียทรัพยากร สิ้นเปลืองจริงๆ เฮ้อ งั้นก็ต้องทิ้งแล้วเหรอ ยังใหม่ๆอยู่เลย แต่ทำไงได้ค่าสายตาเราเพิ่มขึ้นนี่ งั้นทิ้งไปเลยละกัน ใช้ทรัพยากรเปลืองจริงๆเลย
ความไม่รู้และพฤติกรรมการบริโภคของมนุษย์เอง สิ่งที่ทำให้มนุษย์ขาดการรู้เท่าทันบนรากฐานแห่งความเป็นจริง อย่างลึกซึ้งในสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ส่งผลให้มนุษย์ขาดสติในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ มีพฤติกรรมการบริโภคอันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศต่างๆ โดยขาดการคาดการณ์ผลที่จะเกิดตามมา จะส่งผลให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม และนำไปสู่ความเสียหายทั้งตนเองและธรรมชาติ พวกขยะเหล่านี้กำจัดก็ไม่ได้ รีไซเคิลก็ไม่ได้ โลกของเราเองขยะก็เยอะจนล้นโลกอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ทำให้พื้นที่ป่าลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวม ทั้งทางบก ทางน้ำ ต่างก็ต้องพบเจอกับปัญหาเหล่านี้อีกด้วย ขยะที่มนุษย์สร้างขึ้นเต็มไปหมด จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ เป็นยังไงล่ะ สัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ต้องมาไม่มีที่อยู่อาศัยด้วย เพราะเกิดจากการที่มนุษย์ไม่มีความพอดีและไม่ตระหนักถึงผลกระทบที่จะตามมา ต่อไปนี้ที่อยู่อาศัยของเราเองก็คงไม่มีเช่นเดียวกับสัตว์ต่างๆ ถ้าเราไม่รู้จักการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้สะดวกสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งเราและสัตว์ก็คงไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วแหละ
งั้นลองเปลี่ยนมาใช้แว่น Auto Lens ของเราไหม เป็นแว่นที่สามารถปรับความเว้านูนตามค่าสายตาได้ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆด้วย
แล้วก็ยังจะช่วยลดปัญหาจากการเปลี่ยนแว่นใหม่บ่อยๆได้ แถมยังเป็นการช่วยไม่ให้ป่าไม้หายไปจากปัญหาขยะล้น นกอัลบาทรอสก็ไม่ต้องเสียที่อยู่อาศัยอีกด้วย เนี่ยแว่น Auto Lens มีประโยชน์ทั้งกับเราและกับนกอัลบาทรอสเลย แว่นดีๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว